ตรงกลางก็จะเป็นลูกสาวขี้ดื้อ <laughs> นี่เราจะร้องเพลงให้ พี เอฟ ซี ก่อนนะคะ Happy birthday Happy birthday โอ้โหแล้วลูกสาวจะยืนเต้นอะไรเร็วจังเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณยายก่อนค่ะ โอ้โห โอ้โอ้อะไร <laughs> สนใจแต่กล้วยนะคะ <laughs> อ่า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  <laughs> เอ้ย ไม่เอาซองนะคะ จะเอาแต่กล้วย เอ้ย ลูกสาวอ่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ อ่ะก่อนคนอื่นกันเลยนะคะ <laughs> พี่ๆเพิ่งเดินเข้าบ้านหนูกินแล้ว เออ แต่ มาถึงก็แตงโมเลยใช่ไหมคะ โอ้ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาบ้านพี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ นี่พี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะ นี่ก็ลูกสาวเราประเดิมชุดลายดอกวันแรกเลยนะคะ งานวันเกิดพี่ เอฟ ซี พี่นกแก้วนะคะอ่ามิสเตอร์ฮาราชนะคะ ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ วันนี้ได้มาอ่าจัดโต๊ะจีนช้างนะคะ เลี้ยงช้างตั้ง ยี่สิบ เชือกเลยนะคะ อลังการงานสร้างมากเลย คุณพ่อทองคำคุณพ่อแซมสันนะคะอ่าคุณแม่สายฟ้านะคะ พี่อรไทย พี่ทองคำทองแท่งนะคะ ครอบครัวแก้วตาแฟมิลี่นะคะ และอีกหลาย ๆ เชือกมาก ๆ เลย โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลย แล้วลูกสาวฉันไปยืนเป็นทะ อึ่งอ่างอะไรแบบนั้นน่ะปาติโท รายล้อมด้วยคุณแม่นะคะ คุณแม่น้ำเพชรเนาะอ่า เรียกว่าเจ้าของงานเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คุณพ่อ เอ้ย แล้วก็คุณแม่สายฟ้านะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลูกสาวขี้ดื้อ <laughs> นี่เราจะร้องเพลงให้ พี เอฟ ซี ก่อนนะคะ Happy birthday Happy birthday โอ้โหแล้วลูกสาวจะยืนเต้นอะไรเร็วจังเลย ขอบคุณค่ะ โอ้น่ารักกันทุกเชือกเลยนะคะ โฟกัสที่ลูกสาว โอ้โห <laughs> โอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ <laughs> เห็นแตงโมไม่ได้เลยแม่อะไรแดงๆเนี่ย บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะคะ นี่ค่ะ เด็กอ้วน ชุดเด่นมาก <chuckles> โอ้โห อืม เป็นยังไงคะลูกพลอยแม่ <chuckles> คุณแม่บุญธรรมนะคะ ทั้งพี่น้ำเพชรทั้งคุณแม่สายฟ้านะคะ คุณแม่บุญธรรมในลานแสดง เป็นทุกอย่างให้น้องพลอยแล้ว <chuckles> ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ครอบครัวชาวช้างของเราทุกท่านต้องเอ่อขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ เอฟ ซี จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พี่อ้อยแล้วก็เอ่อ มิสเตอร์ฮาราดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ทั้งกายสุขกายสบายใจทุกเชือกทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ แล้วก็มีอ่า ค่าอาหารให้ลูกๆของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ <chuckles> เนี่ยค่ะ เด็กอ้วนนะคะ ชุดจะแปลกตาไม่เหมือนคนอื่นนะคะ <chuckles> มีเชือกเดียวนะคะ ที่เป็นลายดอกเนาะ ผู้สาวมักมวลลูกสาวของคุณแม่เองนะคะ น้องบอพลอยขี้ดื้อ น่ารักมากๆเลยค่ะ อ่า อ่า ลูกสาวอยู่ไหน ลูกสาวอยู่ไหน อ่า สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณยายก่อนค่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ อะไร <laughs> สนใจแต่กล้วยนะคะ <chuckles> อ่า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  <chuckles> เอ้ย ไม่เอาซองนะคะ จะเอาแต่กล้วย เอ้ย ลูกสาว อ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตอนต่อไปเราจะกินผลไม้แล้วจ้า หวานปากมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย ข้าวโพด เอ่อ แคนตาลูปบอ แตงโมนะคะ อ่ะ ลุยลูก ลุย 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 หูกินก่อนคนอื่นกันเลยนะคะ พี่พีเพิ่งเดินเข้าบ้านหนูกินแล้ว เออ
แตงโมนะครับ มาถึงก็แตงโมเลย
มาถึงก็แตงโมเลยใช่ไหมคะ โอ้ อืม ลุยไปเลยลูก อืม อ่ะ เป็นยังไงคะ บูบู เป็นยังไงคะ อืม <chuckles> อ้าว โอ้ กินข้าวโพดก็เป็นด้วยวันนี้ โอ้ <chuckles> <laughs>
แซ่บอยู่ครับ
อา
งามงามคือพี่สาวครับพี่สาวงามลูกน้องน้องก็งาม
<chuckles> อืม เยอะของกินเยอะมากเลยนะคะเลือกกินไม่ถูกไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี เด็กอ้วน <chuckles> อืม <chuckles>
ประจานเลย
เลือกไม่ถูกไม่รู้จะกินอะไร ดูสิกินจนแก้มปลิ้นหมดแล้วนะดูสิ ดูสินี่โอ้ยเด็กอ้วนกินจนแก้มปลิ้นหมดแล้วนะคะ
จะดูเนาะ
อืม พี่ๆท่านใดอยาก จัดโต๊ะจีนเลี้ยงช้างนะคะ ติดต่อ คุณแม่ได้เลย นี่ <chuckles> แม่สายฟ้าโอ้ <chuckles> เออดูค่ะกินไม่สนใจใครเลยนะคะคุณพ่อเอากล้วยไปป้อนลูกต่างหากเผื่อลูกวิ่งออกไป <chuckles>
อยู่งานช้างนี่ไม่ได้กินเลย
อืม
ถ้าอยู่งานช้างเขาเอาตุกปุยมาใส่ไปหมดเลย
อิ่มกันทุกเชือกเลยนะคะวันนี้
ถ้าอยู่งานช้างเขาเอาตุกปุยมาใส่เอาเลย
<chuckles>
ยังคือเรื่องยาหมอทุกแม่เรื่อง คุยเรื่องอะไรเรื่อง
อืม ไม่รู้จะกินอะไรนะคะลูกสาว อืม แบบ <chuckles> มันยัมมี่มากค่ะคุณแม่ค่ะกินอะไรคะดูนะคะ อะไรคะ ข้าวโพดลดหุ่นนะคะกินข้าวโพด
เอ็นดีเขาแล้วไหม
<chuckles> กินข้าวโพดลดหุ่นแป๊บจ้ะแม่
ตายของเขาเริ่มแรกขจับก่อนช้างก่อนเลย
<chuckles>
มาเลย
<chuckles> ดูค่ะไม่เอาหางแม่สายฟ้าเลยนะคะ แม่สายฟ้ากับแม่น้ำเพชรนี่เขาจะคุ้นเคยนะคะ อยู่ด้วยกันตลอด ฝั่งทางนี้จะเป็นทางพระเอกนะคะ หล่อทุกเชือกเลย
ตอนไม่เลยเนาะ ตามอีเลย
อืม ดูค่ะ <chuckles> ความน่ารักของลูกๆนะคะเห็นลูกๆอิ่มพวกเราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เด็กอ้วน อยู่ในดงคุณแม่นะคะ <laughs> คุณพ่อต้องยืน ยืนข้างๆลูกเพราะว่า ยืนข้างล่างไม่ได้นะคะ <laughs> อืมดูลูกสาวไม่ค่อยอยากกินแล้วอยากเล่น ดูค่ะ ไอหมูอ้วนกินไม่พูดไม่จาไม่หันไม่ซ้ายไม่ขวาเลยนะคะ กินอย่างเดียวเลยค่ะวันนี้ อิ่มมากๆเลยนะคะดูค่ะ เจ้าหมูอ้วน <laughs> โอ้ อิ่มเอมเปรมปรี <laughs> เออ คืออิ่มกันทุกเชือกเลยนะคะ รู้สึก ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่มาจัดโต๊ะจีนเลี้ยงช้างครอบครัวชาวช้างของเราในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ อ่าพี่น้ำเพชรนะคะน้ำเพชรนกแก้ว คุณแม่สายฟ้าอิเลฟเฟนนะคะ พี่ อรไทยนะคะพางอรไทยพลายทองคำทองแท่งนะคะ แล้วก็น้องแก้วตาแฟมิลี่นะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อ่า พี่ทองคำนะคะ แล้วก็คุณพ่อพลายแซมสั้นนะคะ แล้วก็ ชื่ออื่นคุณแม่ไม่ทราบชื่อนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ พี เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พักความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวชาวช้างของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยลูกสาวหายแล้ว แม่สายฟ้าบังลูกสาวหายแล้ว <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย